พิสูจน์ผลอยู่ณที่ตรงนี้นะครับในทางด้านปริยัตินะซึ่งมีการเผยแผ่นำเทปครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นมหาสมปองอะไรต่างๆที่เราบอกว่าเราผิดกันมานาน
ครับ
อันนี้จริงแล้วเนี่ยเราผิดเพราะว่าทางด้านของท่านพระครูเอี่ยมเนี่ยท่านก็คงจะไม่ได้เจตนาแต่ว่ามันไม่รู้หลงมายังไงในการที่คำอาราธนาธรรมเล็กๆน้อยๆอย่างนี้พระอาจารย์
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเมื่อภาษาวิบัติแล้วเนี่ยการเข้าใจแม้แต่ที่บอกว่าที่บอกในเรื่องร้อยห้าสิบนะท่วนกับไม่ท่วนเนี่ยเราก็ยังเถียงกันแล้วก็จะลดศีลมานั่นคือสิ่งที่ภาษาวิบัติในการแปลพี่ในแปลไปอย่างหนึ่งพระสูตรแปลไปอย่างหนึ่ง
ครับ
นะแต่นี่เมื่อเรามารู้ได้ว่าอ๋อเนี่ยมันขัดกับพระไตรปิฎกนะเพราะว่าคำอาราธนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัฏฐะเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วก็เริ่มต้นถามจากท่านอาจารย์มหาสมปองและท่านผู้รู้หลายคนนี่แหละว่าท่านว่าแปลว่ามืดบอดแล้วก็ไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่สี่
ฮะ
อ่าเล่มที่สี่เล่มที่ก็เจอจริงๆว่ามันเป็นอนัตถิวรัง
ครับ
อ่าอนัตถิวรังอายาจาถะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารก็คือโทรทัศน์และวิทยุ
นั่น ครับ ครับ
สามารถที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้พร้อมๆกันคราวละมากๆถ้าญาติโยมติดตามรับชมรับฟังแล้วสิ่งที่มันผิดมันจะถูกแก้ไขเป็นสิ่งที่ถูกได้ง่าย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คืออุปกรณ์และเป็นเครื่องมือก็เหมือนกับที่ดินที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้มันพอกพูนทวีพูนเพิ่มพูนยิ่งๆขึ้นไปเหมือนกัน
ครับ
ลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องจะไปด้วยกัน
ครับ
สื่อ วัดคน นะแล้วก็สังคมประเทศชาติมันจะรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็หมุนกงล้อความถูกต้องนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์กันทั้งหมดเลย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะอย่าท้อในเรื่องบุญเท่านั้นเองขออย่างเดียวอย่าท้อ
ครับ ครับ
นะถ้าท่านอาจารย์พระครูปริยัติภัทราภรณ์วัดฟากนาท่านบอกบุญโยมก็ต้องต่อบุญให้ท่านท่านพระครูดวงวรานุวัฒน์บอกบุญโยมก็ต้องต่อบุญให้ท่าน ท่านพระอธิการนิรุตนิติสาโรบอกให้โยมต่อบุญก็ต่อให้ท่าน
ครับ
นะท่านพระอาจารย์สอนเพชรพระอาจารย์ประหลัดเดชาท่านพระอาจารย์สุพิษวัดถ้ำผาใหญ่นะท่านพระอาจารย์ ใครต่อใครก็แล้วแต่ที่ท่านทำงานทำหน้าที่ลักษณะเดียวกันเนี้ย บอกบุญโยมต้องต่อบุญให้ท่านนะอย่าหยุดท่านหยุดต่อเมื่อไหร่บุญก็หมดเมื่อนั้นใช่ไหม
ครับ
ครับอันนี้สำคัญนะอาจารย์พระครูพัชระครับ
ครับผม
ช่วงท้ายเนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับอาจารย์อยากให้พระอาจารย์นี้ได้ พูดส่งท้ายในช่วงก่อนจะจบปิดรายการตรงนี้ให้กับญาติโยมทางบ้านสักนิดหนึ่งในฐานะเป็นเถระผู้ใหญ่รูปหนึ่งนะครับผมนิมนต์ครับ
ช่วง ตอนนี้เป็นถือว่าเป็นช่วงท้ายของรายการ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสด
ครับ
ทางดีดีทีวี ซึ่งญาติโยมก็รับชมรับฟังกันทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้เนาะอาจารย์ครับผม
ทั่วโลกฮะ
เพราะว่า เป็น รายการที่ พูดง่ายๆคือไม่ได้เกิดขึ้นประจำ
ครับผม
มันเกิดขึ้นเฉพาะการ คือทางดีดีทีวีอยากจะช่วยอยากจะส่งเสริมแล้วก็อยากจะสนับสนุน
ครับ
ให้วัดทั่วประเทศ
ครับผม
มีโอกาสได้ มีโอกาสที่จะได้สร้างวัดสร้างวาให้เจริญรุ่งเรืองให้ทั่วๆกัน
ครับผม
ไม่ว่าจะอยู่ส่วนกลางหรืออยู่ส่วนไหนก็ตามครับ
ฮะ เป็นเป็นเป็นการสร้างเหตุปัจจัย
ครับ
อย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้เป็นเหตุปัจจัยให้อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นตามมาอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลนะอาจารย์พระครูนะ
ครับครับ ครับผม
ครับผมครับ นะนิมนต์ต่อนะฮะ
ก็พอดีอาจารย์บอกให้อ่านรายชื่อโยมว่า
อ๋ออ่านรายชื่อก่อนนะฮะ
รายชื่อมาใหม่
ก่อนจะ จบรายการถ่ายทอดสดมีรายชื่อเข้ามาให้ญาติโยมอนุโมทนาบุญกันอีกชุดหนึ่งนะ คุณแม่ต๋องเทพา เทพาขัน จากจังหวัดเลย ร่วมบุญมาห้าร้อยบาท แม่แตงอ่อนทีดีจากจังหวัดเลยหนึ่งร้อยบาท คุณแม่พรสวรรค์วัฒนสิริพร้อมครอบครัวจากกรุงเทพ หนึ่งพัน บาท คุณแม่จำปีชูเมืองจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง หนึ่งพัน บาท คุณโยมแม่อนงนาถศรีแสนจากกรุงเทพ หนึ่งพัน บาท คุณแม่พรสิริโรจน์นุตตมะจากราชาเทวะสมุทรปราการ สามพัน บาท คุณแม่สำลีนางสาวจิดาภาศรีทันทระ ร่วมบุญ หนึ่งพัน บาท จากอุดรธานีนะครับคุณโยมแม่บุญชูเชิดเชิดมงคลจากจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งพัน บาท คุณแม่สายสว่างชูศรีพร้อมครอบครัวอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด
สุรินทร์ครับพระอาจารย์
จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งพัน
ครับ
บาท คุณป้าณัฐวรรณ ปรับวังกำจากสมุทรปราการห้าร้อยบาท คุณแม่บุญรอดจุลวงศ์พร้อมครอบครัวอยู่กรุงเทพ ห้าร้อยบาท คุณแม่อรุณีหรือว่าแม่หวานศรีเมืองอยู่ตรงสามแยกทางเข้าภูกระดึงเป็นร้านขายของชำอร่อยอร่อยจังหวัดเลย หนึ่งพัน บาท ทำไมถึงรู้เพราะไปฉันมาแล้วนะฮะคุณโยมสุภากาจันทพรจังหวัดหนองคายสามร้อยบาท คุณแม่ลำยงผลรัศมีพร้อมครอบครัวอยู่ที่ตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์สามร้อยบาท อุทิศหาแม่หนูพิกุลหอมด้วยสาธุนะโยมนะ
แปดแล้วพระอาจารย์ครับ
อ่ะอีกอีกคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่งท่านหนึ่งนะ คุณโยมสมศักดิ์อินทริศพร้อมครอบครัว อยู่ที่บ้านเหมืองแพร่ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนี่เองขอร่วมบุญเป็นเจ้าของดีดีทีวีทุกปี หนึ่งพันห้าร้อย บาท พ่อณวิทย์รัตนวิชัยและแม่สำราญนาใจเพชรอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เก้าร้อยบาท คุณโยมแป๊ะ เปลี่ยนในอยากจากกรุงเทพมหานครห้าร้อยบาท คุณแม่สุนีศรีสุวรรณจากกรุงเทพเช่นเดียวกันห้าร้อยบาท คุณโยมสรวุฒิน้อยปาพร้อมครอบครัวอยู่ที่บ้านโนนงาม ห้าร้อยบาท คุณโยมสมรักพงโสพลจากกรุงเทพอีก หนึ่งพัน บาท ครับ
ครับที่ผมว่าแปลนะพระอาจารย์เพราะว่าดีดีทีวีเรานี่ยิ่งดึกคนยิ่งมา
จริง
ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโยมก็มาดูก่อนจะนอนเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ฮะ ครับ
ดูตั้งแต่พระครูประหลัดตั้งแต่ตอนกลางวันหมุนไปดูเปิดไปดูข่าวนิดหนึ่งกดรีโมทสับไปสับมากลับมายังเห็นนั่งอยู่ที่เดิมก็เลยเพิ่มเข้ามาอีกนะพระอาจารย์
ครับ ฮะ นั่งที่เดิมเพิ่มเข้าไปอีก
อาจจะเวลาเราจะหมดนะพระอาจารย์ฝากครูบาอาจารย์ได้ทิ้งท้ายกันแล้วกันครับ
ครับนิมนต์อาจารย์พระครูพัฒนาอีกนิดหนึ่งครับก่อนที่จะจบรายการตรงนี้นิมนต์ครับเดี๋ยวให้อาจารย์พระครูอุดมสรุปสุดท้ายแล้วก็มาที่อาจารย์พระอธิการนิรุตแล้วก็อาจารย์
อ๋อครับผม เอ่อเมื่อสักครู่เนาะอาจารย์เนาะก็ลืมมาแล้วล่ะเพราะว่ามีรายการเข้ามาขั้นเยอะ
ครับ ฮะลืมไปแล้ว แทรก
เพราะว่าโยม เพราะว่าจิตใจมันไม่เป็นแล้วอาจารย์เพราะว่าเวลาน้อย
อืม
รายชื่อยิ่งเข้ามาเยอะ
เยอะ
ควักซ้ายควักขวาอยู่
ไม่เป็นไรให้
มันก็เลย
ครับ
ทำให้มองดูแล้วว่าเหมือนกับอาจารย์สอนเพชรพูดนั่นแหละยิ่งดึก คนยิ่งมาเยอะเพราะว่าคนว่างงาน
อ๋อ
งานจบแล้วอย่างนี้นะ
ครับผม
ครับอีกอย่างหนึ่งครับพระอาจารย์
ครับผม
อืม
เทวดามาตอนดึก
โอ้ครับผม
เทวดามักจะมาฟังธรรมตอนดึก
อ่า
อืมครับ
ครับนั่นแหละก็ถือว่า เวลามันมีน้อยเวลามีจำกัดญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั่วโลกที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ทางดีดีทีวี ช่องสามสองสาม
สองสามสองอาจารย์
สองครับอาจารย์
สองสามสอง
ครับเลขสองครับอาจารย์
อย่าเพิ่มครับอย่าเพิ่มครับ
อ๋อ
อย่าไปเพิ่มมาเดี๋ยวโยมหาไม่เจอ
ไม่อ๋ออย่าอย่านะอย่าเข้าใจผิดเลยโยม
อย่าเข้าใจผิดนะโยมนะ
อย่าเอาไปอย่าเอาไปนั้นก็แล้วกัน
สองสามสองครับ
สองสามสอง
ครับผม
รับฟังอยู่รับชมอยู่ก็ถ้ายังไม่ได้ทำก็รีบโทรเข้ามา เพราะว่าไม่ได้ปิด บริจาคนะไม่ได้ปิดรับแต่ปิดรายการถ่ายทอดสด
ครับ ยังรับอยู่ตลอดนะโยมนะ
ยังรับอยู่ตลอดเวลา
โทรศัพท์เข้ามาได้
แต่วิทยุยังจะถ่ายทอดทั้งคืน
ครับ ครับ
นะตั้งแต่ เช้ามาจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ในอย่างรายการของ
ครับผม วัดศรีอุดมวงศ์
บุญเนี่ยรายการบุญที่ทางดีดีทีวีได้นำโทรทัศน์มาเปิดโอกาสให้ญาติโยมได้เห็นความเคลื่อนไหวของวัดศรีอุดมวงศ์
ครับ
ที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันและได้เห็นที่กำลังจะ เกิดเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโอกาสอันใกล้นี้ครับอาจารย์ผมครับ
ต่อ ครับผมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูครับ
ครับ
ท่านอาจารย์นิรุตครับนิมนต์สั้นๆครับ
ครับผม ช่วงท้ายนี้ถ้าหากว่าท่านญาติโยมอยากจะติดตามรับฟัง ค่ำคืนนี้จะมีครูบาอาจารย์แสดงธรรมสลับสับเปลี่ยนกันตลอดทั้งคืน จนถึงรุ่งเช้าเนี่ย สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาในกำกับของมหาเถรสมาคมที่เป็นเครือข่ายร่วมกัน ในวิทยุพระพุทธศาสนาอาเซียน ท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชันลงในสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ของโยมเนี่ยได้โดยใช้ชื่อว่าสมาพันธ์สื่อวิทยุอาเซียน หรือเข้าไปทางเว็บไซต์ เว็บไซต์นี้ได้หลายทางครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่า ดอท เน็ต
อืม
วัดป่าจริยธรรมพิมพ์ภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้
ครับ
หรือว่าวัดศรีอุดมวงศ์เลย พี บี เอส
ครับ
ดอท เน็ต อันนี้ก็อีกหนึ่งช่องทางแล้วก็ของท่านพระอาจารย์ชื่อเว็บไซต์อะไรนะ
ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แปดแปดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม ดอท คอม
แล้วก็
และของสภาพุทธบริษัทก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท วี บี ซี เอส แดช หกหก ดอท คอม
อันนี้เป็นช่องทางที่เราจะติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารค่ำคืนนี้ แล้วก็ขอให้ญาติธรรมสาธุชนนั้น มั่นใจมั่นคงว่า เราไม่ต้องรอเมื่อเวลาที่เราจะทำบุญทำกุศล ไม่ต้องรอไม่ต้องไปพูดถึงว่าใครจะมาให้ทุนเรา พวกเรานี่แหละจงให้ทุนซึ่งกันและกันเพื่องานพระพุทธศาสนาจะได้สำเร็จรุ่ล่วงเดินต่อไปสู่เป้าหมายเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อความมั่นคงในผืนแผ่นดินนี้ต่อไปขออนุโมทนาครับ
ครับ อืม ครับขอบคุณครับ ญาติโยมสาธุชนนั่งอยู่กับที่ก่อนนะ ในนามของสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตย ดี ดี ที วี ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมในครั้งนี้ ดี ดี ที วี โดยท่านผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตย ดี ดี ที วี พระมหาดร.ปราโมทย์ ปโมทโย ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนที่ได้โทรศัพท์และร่วมบริจาคปัจจัยในครั้งนี้ให้กับทางวัดศรีอุดมวงศ์ เพื่อรวบรวมจตุปัจจัยทั้งหมด ซื้อที่ดินถวายเป็นที่ธรณีของสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครั้งนี้ อย่างถ้วนหน้าถึงตากัน ขออานิสงส์แห่งบุญทั้งหลายทั้งปวง ที่พวกเราได้ร่วมกันทำแล้วทั้งหมดจงรวมมาเป็นพลวะปัจจัย หนุนส่งให้กับทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมงานในครั้งนี้ทั้งหมด ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ทำให้ประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยโดยกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอนำท่านผู้ชมกลับไปติดตามรับชมรายการภาคปกติของทางสถานีได้ณบัดนี้